วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่ ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับ คือกรณีของอดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิง หรือเจ้าคุณแย้ม ที่มีข่าวว่ายักยอกเงินวัดไปตั้ง 300 กว่าล้านบาท แล้วก็ดูเหมือนจะเชื่อมโยงไปถึงการพนันออนไลน์ด้วยนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายทางเลย ทั้งข่าว ทั้งบทวิเคราะห์ หรือแม้แต่คู่มือบัญชีวัด เราจะมาลองดูกันนะครับว่าเงินมันหายไปได้ยังไง ระบบมันมีช่องโหว่ตรงไหน แล้วเราจะเดินหน้าเรื่องความโปร่งใสกันได้ยังไงบ้าง
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วก็น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเคสนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียวแล้วนะคะ แต่มันเหมือนสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่อาจจะมีอยู่ในระบบการจัดการเงินของวัดอื่น ๆ ด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ข้อกล่าวหาหลักๆ เลย ก็คืออดีตเจ้าวาดซึ่งท่านเป็นถึงเจ้าคณะภาค 14 ด้วยนะครับ ถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินวัดไปกว่า 300 ล้านบาท มีรายงานว่าใช้วิธีถอนเงินจากบัญชีวัด ครั้งละเป็นล้าน 2 ล้าน แล้วก็โอนเข้าบัญชีส่วนตัว อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตามข้อมูลที่มีรายงานออกมานะคะ คือพอโอนเข้าบัญชีตัวเองแล้วเนี่ย ก็จะมีอดีตพระลูกวัดคนสนิท ชื่อนายเอกพจน์นะคะ เป็นคนเอาเงินไปฝากต่ออีกที ผ่านตู้ ATM เพื่อที่จะโอนต่อไปยังบัญชีของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณอรัญญาวัน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นนายหน้าเว็บพนันค่ะ ซึ่งคุณเอกพจน์เองก็ยอมรับนะคะ ว่าทำตามคำสั่งของอดีตเจ้าอาวาส
ฟังดูในขั้นตอนที่ก็ซับซ้อนอยู่นะครับเนี่ย แล้วตอนนี้เรื่องคดีความไปถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ คดีก็ยังอยู่ในชั้นสอบสวนนะคะ แต่อดีตเจ้าอาวาสท่านก็เข้ามอบตัวแล้วมีการรับสารภาพเบื้องต้น แต่รายละเอียดตรงนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนมากหนักนะคะ แต่ก็ถูกแจ้งข้อหาหนักไปแล้วค่ะ ทั้งเรื่องยักยอกทรัพย์ ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ แล้วก็ทางปกครองสงฆ์เองก็สั่งปลดออกจากทุกตำแหน่งแล้วค่ะ มีการตั้งรักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่เข้ามาแทน
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยคือทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นได้กับวัดที่ใหญ่และมีชื่อเสียงมากๆ อย่างวัดไร่ขิง อันนี้เราต้องมองไปที่ตัวโครงสร้างหรือว่า กฎหมายที่เกี่ยวข้องเลยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมาก เพราะถ้าเราไปดูพรบคณะสงฆ์ปี 2505 นะคะ ซึ่งเป็นกฎหมายหลักที่ใช้ดูแลกิจการคณะสงฆ์เนี่ย จะเห็นว่ากฎหมายให้อำนาจเจ้าวาดค่อนข้างมากเลยค่ะ ในการจัดการกิจการต่างๆ รวมถึงทรัพย์สินของวัดด้วย
หมายความว่าอำนาจตัดสินใจเรื่องเงินเรื่องการจัดการทรัพย์สินต่างๆเนี่ย มันไปรวมศูนย์อยู่ที่เจ้าวาดเกือบทั้งหมดเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ นักวิชาการหลายท่าน อย่างเช่นรศ.ดร.ณดาจันสม หรือจากงานวิจัยของ TDRI ก็ชี้ประเด็นนี้เหมือนกัน ว่าอำนาจมันกระจุกตัวจริง ๆ เพราะเจ้าวาดเป็นคนแต่งตั้งกรรมการวัดเอง ถ้ามีนะคะ แล้วก็แต่งตั้งไวยาวัจกรเองด้วยไวยาวัจกรนี่คือคนดูแลจัดการทรัพย์สินนะคะพอแต่งตั้งกันเองแบบนี้ มันก็เลย ขาดการตรวจสอบถ่วงดุลที่เป็นอิสระจริง ๆ
อ๋อ ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่มีกลไกจากข้างนอกเข้าไปตรวจสอบ หรือว่าให้ชาวบ้านชุมชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการดูแลจริง ๆ จังๆด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะทำให้เรื่องบัญชีวัดมันกลายเป็นเรื่องภายในมากๆเลยค่ะ คนนอกหรือแม้แต่ญาติโยมที่บริจาคเงินไปก็แทบจะไม่มีทางรู้รายละเอียดหรือเข้าไปตรวจสอบอะไรได้เลย
ถึงแม้ว่าจริง ๆ แล้วจะมีเหมือนมีคู่มือหรือแนวปฏิบัติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ มีคู่มือการจัดทำบัญชีทรัพย์สินของวัดอยู่นะคะกำหนดไว้เลยว่าควรจะต้องมีใบสำคัญ หรือบจกำกับการจ่ายเงิน มีการลงนามผู้รับผู้จ่ายเจ้าอาวาส แต่ว่าในทางปฏิบัตินี้สิคะ หลาย ๆ วัดก็ยังทำบัญชีกันแบบง่าย ๆ อยู่เลยค่ะ มันขาดมาตรฐาน ขาดเอกสารประกอบที่ครบถ้วน แล้วก็ขาดการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ แล้วจุดอ่อนที่สุดเลยก็คือ ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะค่ะ อันนี้สำคัญมาก
อืม ครับ แล้ว ปัจจัยเรื่องที่วัดส่วนใหญ่ยังรับบริจาคเป็นเงินสดเยอะๆล่ะครับ พวกเงินจากตู้บริจาค เช่าวัตถุมงคล ค่าเช่าที่อะไรพวกนี้ มันยิ่งทำให้การทำบัญชีให้โปร่งใสมันยากขึ้นไปอีกไหมครับ
ก็เป็นปัจจัยเสริมค่ะ ที่ทำให้การติดตามตรวจสอบมันยากขึ้นไปอีก พอระบบบัญชีมันไม่ได้รัดกุมอยู่แล้วเนี่ย พอมีเงินสดเข้ามาจำนวนมากๆ มันก็ยิ่ง เปิดช่องให้เกิดการรั่วไหลหรือว่าการทุจริตได้ง่ายขึ้นค่ะ
ผลกระทบที่ตามมานี่ชัดเจนเลยนะครับ กระทบศรัทธาของคนอย่างแรงเลย ขนาดพระผู้ใหญ่อย่างท่านพระพยอมกัลยาโนยังออกมาพูดแรงๆเลยว่าเป็นภิกษุมหาโจรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ กระทบศรัทธามากจริง ๆ เรื่องนี้ก็เลยทำให้เกิดข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปขึ้นมาเยอะเลยค่ะ เพื่อจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมา แล้วก็ป้องกันปัญหาในระยะยาว สรุปคร่าวๆนะคะ ก็จะมีประมาณ 4 ด้านหลักๆ ที่พูดถึงกันค่ะ
ครับ มีด้านไหนบ้างครับ
ด้านแรกเลยก็คือเรื่องปฏิรูปกฎหมายค่ะ ต้องไปแก้พรบคณะสงฆ์หรือกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องให้มันรัดกุมขึ้น ลดการรวมศูนย์อำนาจที่เจ้าอาวาสลง แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มบทบาทของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือพศ ในการตรวจสอบให้เข้มแข็งกว่าเดิมค่ะ ด้านที่ 2 คือการสร้างความโปร่งใสตรวจสอบได้ อันนี้ก็คือต้องกำหนดเลยว่าวัดต้องใช้ระบบบัญชีที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ต้องมีการตรวจสอบบัญชีโดยผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ บังคับให้เปิดเผยรายงานการเงินต่อสาธารณะค่ะ อาจจะผ่านเว็บไซต์หรือติดประกาศที่วัดให้ญาติโยมได้เห็นกันชัดๆ ไปเลย
อ๋อครับ ชัดเจนมาก อีกสองด้านที่เหลือล่ะครับ
อ่านค่ะ คือต้องส่งเสริมให้มีคณะกรรมการวัดที่เป็นอิสระจริง ๆ มีตัวแทนจากชุมชน จากคนนอกเข้ามาร่วมตัดสินใจ ร่วมตรวจสอบด้วย ไม่ใช่ให้เจ้าอาวาสเลือกเองทั้งหมดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ด้านสุดท้ายด้านที่ 4 คือ การพัฒนาบุคลากร อันนี้ก็สำคัญค่ะ คือต้องมีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการจัดการการเงินสมัยใหม่ ให้กับทั้งเจ้าอาวาสไวยาวัจกร แล้วก็กรรมการวัดอย่างจริงๆจังๆค่ะ
ครับ สรุปแล้วกรณีวัดไร่ขิงนี่ก็เป็นเหมือน สัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่เลยนะครับ ที่ทำให้เราเห็นปัญหาทั้งเรื่องการกระทำผิดของตัวบุคคล แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนหรือช่องโหว่ในเชิงโครงสร้างของการบริหารจัดการเงินวัดในภาพรวมที่เราอาจจะต้องรีบแก้ไขกันอย่างจริงจัง
ใช่เลยค่ะ เป็นบทเรียนที่ราคาแพงมากจริง ๆ ค่ะ สิ่งที่เราอาจจะต้องคิดกันต่อก็คือนอกเหนือเรื่องแก้กฎระเบียบต่างๆ แล้วเนี่ย วงการสงฆ์เองจะสามารถสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นความโปร่งใส ความรับผิดชอบที่มันเข้มแข็งขึ้นมาจากข้างในได้ยังไง เพื่อให้เรามั่นใจได้จริง ๆ ว่าเงินบริจาคหรือทรัพย์สินที่มาจากศรัทธาของประชาชนเนี่ย มันถูกนำไปใช้อย่างถูกต้องตรงตามวัตถุประสงค์จริง ๆ ค่ะ